เราเรา
คนมาส่งแล้วค่ะ
เราเราเราทำด้วยใจเราไม่ได้ทำเพื่ออยาก
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้เอาหน้าอะไรเลยไม่ได้เอาอะไร
เออเราไม่ได้เอาอะไรอ่ะเออไม่ไม่เอา
อืมอืม
เราเราผมบอกอะผมไม่ชอบทำแล้วติดเป็นจิ้งจกตุ๊กแกต้องมานั่งเฝ้านะโอ้ทุกข์
ต้องมานั่งต้องมานั่งเกาะ
อืมใช่ใช่ใช่
เปล่าๆเราจะทุกข์ทำไมอ่ะเราจะทำแล้วเราปล่อยวาง
ครับ
ทำให้มันจบละลาแล้วก็เราไม่ต้องสนใจนะ
ก็แค่นั้นน่ะ เออ เหมือนเก้าอี้อ่ะคุณถวายคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถวายเสร็จแล้วคุณสำเร็จตอนที่คุณถวายแล้ว
ใช่ใช่บุญสำเร็จละใช่
ครับ
ไม่ใช่คุณบอกว่าเฮ้ยคนอื่นคุณนั่งได้ไง
ครับพี่เนี่ย
คุณเป็นทุกข์เปล่า
อืม
ใช่ถ้าไปถ้าไปดูนู่นดูนี่ติดยึด
ๆทำไม ยึด โอ้ยยึดติดทำไมผมไม่เข้าใจ
ไม่ได้ไป
เออมันไม่ก้าวข้ามอ่ะการทำบุญมันต้องก้าวข้าม
เพราะ เผลอยังไม่ได้บุญเลยจะได้อะไร
อ่ะ
ไม่อยากจะพูดนะนะ
เดี๋ยวแบตแบตผมจะหมด
ครับ
ยอด
เดินกลับไปก่อน
เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวไปถ่ายพระบาท
ก็
เดี๋ยวชาร์จก่อนก็ได้ครับนั่งก่อนแล้วไปชาร์จก่อน
ครับเดี๋ยวไปเป็นนั่งชาร์จก่อน เป็นปลื้มมากเลยนะครับนี่ได้มาเจอเฮีย
มา มาแล้ว
เขาบอกให้ใจเย
เล็กนะครับ ผ็มก็ชื่อเล่นชื่อเล็กเหมือนกัน
นๆ